สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงชาวราศีกรกฎแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหม จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่สุขภาพจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะ เข้าไปที่เพจของมาดามดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจ อยากจะเช็คเบอร์โทรศัพท์ <coughs> ให้วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณเป็นอย่างไร ก็เข้าไปที่เพจของมาดามได้นะคะ แต่ไปที่นั่นมีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพ หรือใครอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน มาดามกำลังรับสมัครรุ่นที่สามอยู่นะคะ สมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คุณจะได้รับส่วนลดค่าเรียน หนึ่งพัน บาท มาดามสอนอยู่ที่เดียวนะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ แห่งเดียวเท่านั้น <coughs> ขออภัยค่ะ เริ่ม เริ่มเรียนกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียนกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ หก ครั้งจบ จบแล้วสามารถขอใบประกาศ สอง ภาษาได้จากทางสมาคมค่ะ ใครสนใจก็ทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดชาวราศีกรกฎ เราจะดูด้วยศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะดูกันแบบจักรราศีนะคะ จะดูทั้งหมด สิบสอง ชิ้น หนึ่ง <coughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หกสาม ห้าเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามเจ็ด ห้าสี่ ศูนย์ห้า สองหก สี่ศูนย์ เก้าสอง เจ็ดห้า และสี่สี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอเย็บนิดนึง อาจจะ เอ่อ มองตกเฟรมไปนิดนึงเนาะ โอเค นะคะ ชาวราศีกรกฎขออภัยค่ะ มัน ดูได้ไม่หมด โอเคนะคะ ค่ะ ขออภัยด้วย ก็สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าคุณได้รับความร่วมมือดีนะ เลือกไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอาจจะได้อะไรที่ฟลุกๆเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะ หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับไม่ไม่ว่าจะเป็นรายได้ หรือว่าเป็นมิตรภาพดีๆ หรือถ้าใครที่กำลังคิดจะทำอะไรลงทุนร่วมหุ้นกับใครคุณก็จะเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎถือว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยดีสำหรับคุณนะคะ แต่ทีนี้เราจะดีตรงจุดไหนเรามาดูรายละเอียดกันไป เรามาดูเรื่องรายได้ รายได้จะมาจากเอ่อสำหรับใครที่เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน รายได้จะมาจากเรื่องการเรียนการสอน จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ไปในทิศทางที่ดีขึ้น <coughs> หรือถ้าใครไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนรายได้ของคุณก็จะมา ก็จะมีโอกาสที่เรียกว่ามีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับชาวราศีกรกฎก็ถือว่ารายได้มีเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นครูบาอาจารย์ก็มาจากเรื่องการเรียนการสอน แต่ถ้าใครทำงานประจำอยู่ ก็อาจที่จะเป็นรายได้ที่ว่ามีเข้ามาแบบฟลุกๆมากกว่านะคะ มาแบบว่าไม่แน่นอน บางทีก็ได้มาก บางทีก็ได้น้อยแล้วแต่นะคะ เป็นเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำงานจ็อบจะดีกว่า ดีกว่างานประจำ เพราะว่ามันจะมีช่วงฟุกๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่เรียกว่าไม่ได้ว่ารายได้รายได้ไม่คงที่นะ รายได้ได้ไม่สม่ำเสมอ มากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ระยะเวลาแล้วก็แล้วแต่ผลงานในชิ้นนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ค่าใช้จ่ายกันบ้าง <coughs> ค่าใช้จ่ายในที่นี้ถามว่าใช้จ่ายเก่งไหมใช้จ่ายเก่งนะ ไม่ได้หมดเอ่อไม่ได้หมดไปกับการที่ไปช่วยเหลือใคร แต่หมดไปกับตัวเราเองที่จะใช้จ่ายเขาเรียกว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชอบของหรูหราอาจจะซื้อของดีของแพงหรือกินดีอยู่ดีนะคะ อาจจะหมดไปกับเรื่องนี้แต่ถามว่า เงินจะขาดมือไหมก็ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือนะ ก็มีเงินผ่านเข้ามือมาตลอดเวลานะคะ เพราะถือว่าก็ยังดีไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินการทอง เพราะว่าในตำแหน่งตัวตนถือว่าดีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเดือดร้อนอะสำหรับบางคนบางดวงที่เขาวันเดือนปีเกิดรวมกันแล้วมันอาจที่จะมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาเราจะไปพึ่งพาใครได้มั่ง มาดูที่พึ่งพาที่พี่น้องก่อนนะคะ เรามาดูว่าญาติพี่น้องพึ่งพาได้ไหมญาติพี่น้องในที่นี้มองว่าพึ่งพาได้อยู่นะนะคะ ถ้าเรามีเรื่องเดือดร้อนเราไปพูดไปบอกเขาเนี่ยการพูดของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเราตัวเราเองเรามีวาทศิลป์ในด้านการพูดอยู่แล้ว พอเราไปพูดปุ๊บเนี่ยเราจะไปโน้มน้าวให้เขามีความรู้สึกว่าเออน่าสงสารน่าช่วยเหลือ พี่น้องก็อาจที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ เราคิดว่าเราไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า เรามาดูที่ว่าคุณแม่ก่อน ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจากคุณแม่จะได้ไหมได้อยู่นะ คุณแม่ก็ให้ความร่วมมือดีอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ได้เอ่อสม่ำเสมอไปนะ เพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นการที่เรียกว่า ถ้าเราเดือดร้อน ช่วงนี้เขาก็ช่วย แต่ถ้าเดือดร้อนถี่ๆเขาก็อาจที่จะต้องมีการบ่นกันบ้างแหละนะคะ อาจที่จะต้องดูถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงเดือดร้อนถี่ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเดือดร้อนแค่ครั้งแรกเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลืออย่างง่ายๆนะคะ แต่ถ้าถี่ๆเกินไปก็อาจที่จะต้องมีการถูกตำหนิติเตียนกันบ้าง จะต้องถามหาเหตุผลกันบ้าง ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพของคุณแม่นะคะ สุขภาพของคุณแม่ให้ระวังเรื่องสายตานะนะคะกำลังมีปัญหาเรื่องสายตาอยู่ แล้วก็ให้ระวังโรคต่างๆที่มันอาจจะหลบอยู่ภายในนะคะ อย่างเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคไตโรคเอ่อไขมันนะคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือด <coughs> ขออภัยค่ะ หรือใครที่คุณพ่อคุณแม่ หรือใครที่คุณแม่ไม่ใช่คุณพ่อ หรือใครที่คุณแม่เจ็บป่วยอยู่ นอนรักษาตัวอยู่ก็ให้ระวังการติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อในกระแสเลือด การติดเชื้อต่างๆเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของคุณแม่บ้าง หรือพาไปตรวจสุขภาพประจำปี เพราะว่ามันมีโรคแอบแฝงอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องคุณพ่อกันบ้าง ถ้าคุณพ่อ เอ่อ ถ้าเราเดือดร้อนเราไปพึ่งพาคุณพ่อได้ไหม คุณพ่อเป็นคนเงียบๆเฉยๆ เวลาที่เราอาจจะไปขอหยิบขอยืมหรือขอความช่วยเหลือเนี่ย ท่านจะแลดูนิ่งๆก่อนนะ นิ่งๆในที่นี้อาจจะเป็นการที่เรียกว่ากำลังคิดอยู่กำลังตัดสินใจอยู่และอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจช้าคิดนานคิดช้าว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดีหรือจะให้สักเท่าไหร่ดีที่มันจะเหมาะสมหรือสมเหตุสมผลอย่างอ่าเหตุผลที่เราให้ไปเขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเราเขาจะให้เต็มจำนวนหรืออาจจะไม่เต็มจำนวนอย่างที่เราขอก็ได้ดูตามเหตุผลเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปงอนอย่าเพิ่งไปน้อยใจคุณพ่อเป็นคนคิดช้าแต่คุณพ่อเป็นคนรอบคอบแต่ถามว่าช่วยไหมช่วยนะคะเพราะว่าถ้าคนในครอบครัวแล้วเนี่ยเขาเต็มที่แต่กับคนข้างนอกเนี่ยคุณพ่อจะงกนะไม่ใช่งกต้องบอกว่าท่านเป็นคนประหยัดเนาะโอ้ตายเดี๋ยวไปว่าคุณพ่อของชาวราศีกรกฎเข้าเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะมาดราม่าใส่มาดามอีกคุณพ่อไม่ได้ไม่ได้เรียกว่างกแหละเรียกว่า คุณพ่ออาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบที่จะให้การช่วยเหลือคนข้างนอกเพราะคิดว่าช่วยไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวบางทีมันก็สูญเปล่าแต่ถ้าช่วยกับคนในครอบครัวถ้าสูญเปล่าเขาก็ยังถือว่าช่วยคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อจึงเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบและคิดนานแล้วก็ดูตามเหตุตามผลที่จะให้การช่วยเหลือบางครั้งอาจจะไม่ได้มีลูกแค่เพียงคนเดียวถ้าช่วยเหลือเราไปลูกคนอื่นๆอาจจะน้อยใจก็ได้เขาอาจจะคิดเยอะคิดหลายอย่างทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพของคุณพ่อบ้างสุขภาพของคุณพ่อให้ระวังโรคเบาหวานโรคเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะระบบเลือดขาวอย่างเช่นว่าโรคเบาหวานโรคเอ่อไขมันด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อโรคหัวใจนะคะ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ต่างๆที่จะเข้ามาอย่างเช่นว่าโควิดก็ต้องน่าระวังเวลาไปไหนก็ให้ท่านใส่แมสซะนะคะหรือว่าโรคเกี่ยวกับเอ่อสายตาข้างซ้ายนะคะตาข้างซ้ายคุณพ่ออาจจะกำลังมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะเป็นต้อนะคะเป็นต้อเกิดขึ้นก็ได้หรือการเป็นเป็นนิ่วก็ต้องระวังด้วยนะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าท่านฉี่แล้วติดขัดหรือปวดปวดท้องฉี่แล้วฉี่ออกมาไม่สะดวกลองไปตรวจดูนะอาจจะมีเกณฑ์ของการเป็นนิ่วได้ด้วยนะคะ ก็ <coughs> สำหรับคุณพ่อก็เรียกว่าพึ่งพาได้อยู่นะคะไม่ใช่พึ่งพาไม่ได้ทีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านที่คิดว่าในช่วงนี้อยากจะลงทุนทำธุรกิจบางอย่างจะดีไหมอย่าเพิ่งลงทุนนะคุณเป็นคนที่คิดการใหญ่เวลาคุณคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันอาจที่จะใหญ่โตเกินกำลังคุณเกินไปแล้วในช่วงนี้ในสำหรับเดือนเมษายนเนี่ยยังไม่เหมาะกับการที่จะทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นสำหรับชาวราศีกรกฎมีมีโอกาสที่จะเจ๊งมีโอกาสที่จะพังได้จากการไม่รอบคอบจากการที่เรียกว่าใจร้อนใจเร็วด่วนได้และเวลาปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ชอบปรึกษาไม่ชอบบอกใครจะคิดแก้ปัญหาด้วยตัวเองบางทีมันก็แก้ได้บางทีมันก็แก้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรใจเย็นๆดูให้ดีก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำแต่ถ้าคิดว่าจะไปร่วมหุ้นลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนอย่าพึ่งนะคะอย่าเพิ่งไปร่วมหุ้นในช่วงเดือนนี้แต่เมื่อกี้ว่าตอนต้นว่าอ้าวไหนลงทุนร่วมหุ้นกับคนจะได้รับมิตรภาพที่ดีเราเป็นมิตรภาพที่ดีกับเขาแต่ว่าถ้าเพื่อนที่เขาจะมาร่วมหุ้นกับเรา <coughs> เขาจะไม่ได้ดีกับเราตลอดนะ เขาจะดีกับเราแค่ช่วงแรก เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เขาอาจจะมองว่าเรามีเงินนะคะ มีเงินพอที่จะ support เขาได้ เขาก็จะมาดีกับเราในช่วงแรก พอลงทุนร่วมหุ้นไปแล้วอาจจะปัญหาเกิดขึ้นได้จากการที่เราไม่รอบคอบไม่ศึกษางานนั้นดูให้ดีก่อน เพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสำหรับคนที่ชอบเล่นหุ้น อยากรู้ว่าหุ้นเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หุ้นเดือนนี้ในในที่นี้มาดามมองว่าคุณเล่นหุ้นระยะยาวไปดีกว่านะคะ หุ้นระยะยาวเนี่ยถึงแม้มันจะได้ได้เงินปันผลน้อยได้ ได้ค่าตอบแทนน้อย แต่มันเป็นหุ้นที่ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงกว่า ถ้าเล่นหุ้นระยะสั้นมองว่ากลัวว่าคุณจะตัดสินใจผิดพลาด อาจจะมีการรอว่าเดี๋ยวรออีกหน่อยรออีกหน่อย ให้กำไรเยอะกว่านี้แล้วค่อยขายกลายเป็นขาดทุนไปซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะเล่นหุ้นระยะยาวมันจะปลอดภัยกว่านะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่อยากจะรู้ว่า ลูกน้องบริวารของคุณเป็นคนยังไงไว้ใจได้ไหมนะคะ ลูกน้องบริวารถือว่าเป็นคนดีอยู่นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเออ <coughs> เป็นเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ดังนั้นนะสิ่งที่เขาต้องการอยากให้คุณเนี่ย เห็นความเห็นความสำคัญของเขาบ้างนะคะ ลูกน้องอยากให้เจ้านายเนี่ย ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำนะคะ ที่เวลามอบหมายงานอะไรไปแล้ว เขาสามารถทำได้อย่างทำได้อย่างดี แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วย บางทีเราไม่ต้องมาอยู่คุมเขาเลยนะคะ ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณดูแลเอาใจใส่เขาชื่นชมเขาลูกน้องก็ไม่ไปจากคุณง่ายๆนะคะ เพราะลูกน้องเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ ถือว่าควรที่จะต้องรักษาเขาเอาไว้สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากรู้ว่าเจ้านาย มีนิสัยอย่างไรนะคะ คิดยังไงกับเราเจ้านายเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบจู้จี้ขี้บ่นแต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีนะ บางครั้งบางทีก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองมีนิสัยเหมือนเด็ก แต่บอกได้เลยว่า ไม่ว่าเขาจะจู้จี้ขี้บ่นอย่างไรก็ตาม เขาเป็นคนรักลูกน้อง รักพวกพ้องของตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งใดก็ตามที่บางทีเจ้านายจู้จี้ไปบ้าง ขี้บ่นไปบ้าง เราอย่าไปชักสีหน้า ถ้าเราชักสีหน้าหรือเราไปโต้โต้คารมกับเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่คนของเขาแล้วนะคะ เขาก็จะไม่ปกป้องคุณ เพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่าเจ้านายของคุณเป็นคนดี มีน้ำใจด้วย เดือดร้อนยังพึ่งพาได้เลย เพียงแต่เขาอาจจะขี้บ่นไปสักนิดนึงเท่านั้นเอง แต่สำหรับเพื่อนร่วมงานเรามาดูเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเป็นเอ่อในในในองค์กรของคุณเนี่ย จะมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะ เพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยเหมือนจะอยู่กันแบบว่าตัวใครตัวมัน ไม่ค่อยที่จะ เอ่อเรียกว่า ไปกินข้าวก็ต่างคนต่างไป ไม่ค่อยจะเสวนากัน ไม่ค่อยจะจับกลุ่มกัน เหมือนแบ่งเป็นพรรคเป็นพวก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่าเราอยู่พวกไหนเราก็ต้องอยู่พวกนั้นไปเลย ถ้าเราอยู่พวกนี้แล้วเราก็ไปกินข้าวกับพวกนู้น มันจะกลายเป็นว่าเขาจะมองเราเป็นนกสองหัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานเองเนี่ยอาจที่จะ ดูจะทำให้เราอึดอัดใจสักนิดนึงนะคะ กับการที่ว่าเราเราอยากจะคบทุกคนแหละ แต่เขามีเขาแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางตัวคำว่าวางตัวเป็นกลางมันไม่ได้นะ กลายเป็นนกสองหัว มาดามนะเคยเจอมาแล้วการวางตัวเป็นกลาง เราก็ว่าวางตัวเป็นกลางอะ เราสามารถคุยได้กับทุกคน เขาจะมองมันว่า อ๋อ คุยกับทางนู้นที คุยกับทางนี้ทีนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดูเราแล้วกันว่าเราควรทำตัวยังไง หรืออยู่เงียบๆคนเดียวดีนะคะ อ่าทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างเนาะสำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้อยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่านะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่เขาอาจจะต้องการผู้หญิงที่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ perfect สำหรับเขา <coughs> เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ย มันอาจจะ <coughs> คบกันไปสักพักขออภัยนะคะ คบกันไปสักพักอาจที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น อาจจะไม่ถูกใจกัน หรือตัวเราเองอาจจะถูกใจเขาแล้วเราจะเป็นคนขี้หวง ขี้หึง ขี้ระแวง หรืออาจจะเจอคู่ของเราหรือคนที่เข้ามาในชีวิตของเราในช่วงเดือนนี้เป็นคนขี้หึงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆนะ ขี้หึงในที่นี้เขามองว่าเราสายเปย์หรือเปล่าเขาถึงหึงเรานะคะเราก็ต้องดูให้ดีด้วย ถ้าเกิดว่าเขาไปเจอคนที่เปย์กว่า เขาก็อาจจะเลิกหึงเรา แล้วก็เปลี่ยนใจไปที่อื่นได้ เพราะว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นโสดก็ครองโสดต่อไปก่อนดีกว่า แต่ก็มีเกณฑ์นะ สำหรับใครที่ชอบชาวต่างชาติก็มีโอกาสที่จะมีชาวต่างชาติเข้ามาได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ใช่คู่ของเรานะ อาจจะแค่แค่คบแค่คุยลองศึกษาดูใจกันไปก่อนดีกว่า ถ้าสามารถข้ามผ่านเดือนเมษาไปได้มันก็อาจจะไม่แน่ เพราะดวงมันอาจจะเปลี่ยน เพราะในตอนนี้ดูถึงแค่ดูแค่เดือนเมษาเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วเนี่ย มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์สำหรับใครที่อยากมีลูกก็มีโอกาสที่จะท้องได้ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี มีลูกมาเกิดได้ จากการที่คุณจะต้องไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าใครที่ไปขอไว้ก็มีเกณฑ์ว่าเดือนนี้จะได้ลูกแล้วล่ะ แต่ <coughs> แต่ถ้าถามว่า คู่ครองเป็นคนยังไง คู่ครองมีนิสัยเหมือนเด็กนะ ชอบให้เราเอาอกเอาใจเขา แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบกับเราสักนิดนึง อาจจะขี้บ่นกับเราไปหน่อย แต่ถามว่ารักไหมรักจริงซื่อสัตย์นะคะ ไม่ ไม่วอกแวกไปไหน สามารถทำให้คุณสุขสบายได้นะคะ ทีนี้ชาวราศีกรกฎเรามาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า สุขภาพของชาวราศีกรกฎอย่างหนึ่งต้องระวังการที่เอ่ออาจจะขี้เกียจออกกำลังกายไปสักนิดหนึ่งระวังการเป็นโรคอ้วน แต่สำหรับบางคนบอกโอ๊ยฉันกินแทบตายฉันก็ไม่เห็นจะอ้วน ถ้ากินแทบตายไม่เห็นจะอ้วนให้คุณระมาระวังเรื่องไขมันอุดตันที่เส้นเลือด แล้วจะส่งผลไปที่ระบบสมองของคุณได้ จะทำให้เส้นเลือดที่สมองของคุณเนี่ยตีบตันและมีโอกาสที่จะแตกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎถ้ามีอาการปวดหัวผิดปกติ หรือว่ามันปวดหัวอยู่เป็นประจำก็ไปตรวจซะ อย่าไปไว้วางใจ วันหนึ่งถ้ามันปวดแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นมันส่งผลถึงการที่ว่ามันจะแตกแล้วนะนะคะ ทีนี้ชาวราศีกรกฎก็ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะ ภูมิแพ้ทางอากาศอย่างเช่นว่าโรคต่างๆที่มันมาในอากาศหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆก็จะเป็นช่วงที่รับได้ง่าย อาจจะทำให้คุณมีคอเจ็บ มีเสมหะ ไอ มีน้ำมูกนะคะ ต่อมทอนซิลอักเสบเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพออกไปไหน ออกไปข้างนอกอย่าลืมเรื่องแมสนะคะ อย่าไว้วางใจมากเกินไปว่าอุ๊ยตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว โควิดมันคงจะตายกันแล้วแหละ อย่า อย่าเพิ่งไว้วางใจจนเกินไปนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบกระเพาะอาหารใครที่เคยเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วมีเกณฑ์ว่ามันจะหวนกลับมาเป็นใหม่ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อายุ ห้าสิบ อัพ หรือ สี่สิบห้า อัพ ก็ได้นะคะ มันก็เริ่มจาก สี่สิบห้า สี่สิบห้า อัพ ก็เริ่มแล้วแหละ เส้นเลือดที่หัวใจนะคะ จะเป็นระวังการเป็นหัวใจ การเป็นโรคหัวใจ แล้วเส้นเลือดเนี่ยกำลังมีปัญหา สาม เส้นเลยนะ มันตีบมันตันนะคะ จากไขมันไปอุดตันเส้นเลือด เพราะฉะนั้นระวังเส้นเลือดแตกได้ด้วยนะคะ หรือว่าเลือดส่งไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการรู้สึกแน่นหน้าอกบ่อยๆ หายใจไม่ค่อยสะดวกระวังว่าโรคหัวใจกำลังจะมาเยี่ยมเยียนคุณ มันจะทำให้เป็นหัวใจวายเฉียบพลันเกิดขึ้นได้ หรือบางทีอาจจะทำส่งผลให้เป็นความดันสูง เพราะว่าเขาต้องสูบฉีดเลือดแรงเกินไปนะคะ <coughs> สำหรับใครที่กั้นปัสสาวะบ่อยๆ ไม่ควรกั้นนะ มันจะกลายเป็นว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ ระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่านะคะ ข้อเข่าเสื่อม อาจจะเป็นเพราะว่าอายุเราเยอะ ห้าสิบ อัพไปเนี่ยมันหลีกหนีไม่พ้นหรอก เพราะนี้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยปวดนะคะ หรือว่าจะต้องไปตรวจหรืออาจจะหินปูนที่มันไปเกาะอ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าวุ้นมันหมดไปมันเป็นหินปูนไปเกาะมันยิ่งจะทำให้เราเนี่ยงอเข่าไม่ได้ มันจะยิ่งปวดไปตรวจดีกว่านะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้การเป็นตะคริวที่น่องด้วยนะคะ ระมัดระวังสำหรับผู้หญิง คุณผู้หญิงที่ชอบใส่ส้นสูงสูงมากๆ ยืนเขย่งนานๆ ตะคริวที่น่องจะเล่นงานได้ โอ้เป็นตะคริวทีเดินๆอยู่นี่มันทรุดลงไปได้เลยนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังคุณผู้ชายก็เป็นได้นะ ไม่ใช่เป็นไม่ได้นะคะ อายุเยอะๆนะก็ระวังการเป็นตะคริว การเป็นตะคริวมันก็ส่งผลบ่งบอกให้รู้ว่าร่างกายของคุณกำลังขาดแคลเซียมด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คตัวเองกินหาแคลเซียมมากินเสริมไว้นะคะ ทีนี้สำหรับเอ่อ <coughs> ชาวราศีกรกฎสำหรับวัยรุ่นวัยเรียน อยากรู้ว่าจะได้มหาลัยในฝันไหม จะได้คณะที่ชอบไหม มหาลัยในฝันมีโอกาสที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้อยู่นะนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่เพียงแต่ตัวคุณต้องแอคทีฟตัวเองให้มากกว่านี้นะ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากกว่านี้นะ ขยันตั้งอกตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งอกตั้งใจเรียนดูหนังสือให้มากๆ บอกได้เลยว่าคุณได้มหาลัยในฝันได้คณะที่ชอบนะคะ แต่สำหรับใครที่ถามว่าอยากรู้ว่าจะได้ไปต่างประเทศไหม ต่างประเทศยังไม่ได้ไปนะในช่วงนี้นะคะ ค่าบางคนคิดว่าอยากจะไปศึกษาศึกษาต่อต่างประเทศมากกว่า ยังไม่อยากที่จะ ศึกษาในเมืองไทยตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เอ่อเรียนในเมืองไทยไปก่อน ทีนี้สังคมมองชาวราศีกรกฎว่าเป็นคนอย่างไร สังคมมองว่าคุณเป็นคนเข้าใจยาก บางทีก็ดูลึกลับ บางทีก็ดูเหมือนกับเป็นคนมีโลกส่วนตัวไม่อยากจะสุงสิงไม่อยากจะยุ่งกับใคร แต่บทจะเข้ากับคนก็เข้าได้ง่าย เพราะฉะนั้นสังคมก็เลยมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจยาก และตัวคุณเองเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากเกินไป เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการพูดจาที่คุณคิดว่าคุณพูดเป็นคนพูดตรงนะคะ แต่อาจจะกลายเป็นว่าบางคนเขาจะมองว่าคุณพูดขวานผ่าซาก พูดไม่ค่อยเข้าหูคนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดดีกว่า จากการที่ตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ดูค่อนข้างจะเก็บตัว ดูค่อนข้างที่จะทำตัวแบบว่าเหมือนคนมองว่าเราหยิ่ง ต้องพูดแบบนี้เลยว่าคนมองว่าเราหยิ่ง แต่จริงๆแล้วพอรู้จักแล้วคุณอาจจะไม่ใช่คนหยิ่ง แล้วคุณก็อาจจะพูดจาแรงเกินไปโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ก็ต้องแก้ไขตรงจุดนี้สักนิดนึง แต่ถ้าถามถึงเรื่องธุรกิจ <coughs> สำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก่อนหน้านี้อยากรู้ว่าในช่วงเดือนนี้จะประสบความสำเร็จไหม จะได้เอ่อเขาเรียกว่าจะได้ผลกำไรดีกว่าเดิมไหม หรือว่าจะเป็นอย่างจะไปในทิศทางไหน ในช่วงเดือนนี้ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะคะ รายได้ก็ค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็พออยู่ได้นะคะ พอที่จะประคับประคองต่อไปได้อยู่ แต่ก็เรียกว่าธุรกิจของคุณแลดูอืดๆไปสักนิดนึง จากการที่ตัวคุณเองทำอะไรไม่ค่อยสม่ำเสมอเดี๋ยวก็ทำมั่ง เดี๋ยวก็ไม่ทำมั่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าทำอะไรที่สม่ำเสมอแล้วมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ มาดูถึงเรื่องเพื่อนฝูงกันบ้างดีกว่า เพื่อนฝูงสำหรับเอ่อชาวราศีกรกฎเรียกว่า เพื่อนฝูงอาจจะดีกับเราในช่วงแรกๆนะคะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าคบกับเราไปแล้ว อาจที่จะบางคนก็กลายเป็นศัตรูกับเราไป หรือบางคนก็อาจจะเลิกคบกับเราไป ก็เรียกว่าเราอาจจะมีเพื่อนที่เรียกว่าเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนอยู่บ่อยๆ <coughs> แล้วชาวราศีกรกฎน่ะบอกได้เลยว่าคุณควรมีเพื่อนต่างเพศจะโอเคกว่า ถ้าเป็นเพื่อนเพศเดียวกันเนี่ยมันมีความรู้สึกความคิดเห็นไม่ค่อยสอดคล้องกันจะมีเรื่องขัดแย้งกันก็คบกันได้ไม่นานก็จะต้องเลิกลาจากกันไปนะคะ จากการที่เขาบางทีเขาก็มองว่าเราเจ้าอารมณ์เราพูดจารุนแรงเกินไป หรือบางทีเพื่อนเองก็เข้ามาในลักษณะที่เรียกว่าเข้ามาในช่วงแรกๆดีกับเราอะพอช่วงหลังๆก็อาจที่จะคิดร้ายต่อเราคิดอิจฉาเราหรือเป็นศัตรูกับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่าสาเหตุมาจากเราหรือสาเหตุมาจากเพื่อนด้วยนะคะ ในที่นี้จะมาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่าโชคลาภในที่นี้บอกได้เลยว่ายังไม่มีนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ถ้าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานก็บอกเออก็ยังพอมีอยู่นะ ถ้าโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานมีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ได้งานมาแบบฟุกๆ แต่ในที่เนี้ยมองว่าเป็นงานที่เรียกว่าไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ อาจที่จะต้องใช้ฝีมือใช้ความสามารถของตัวคุณเอง แล้วก็เวลาที่ได้งานมาก็จะเป็นลูกค้าคนเก่าๆ คนเดิมๆ ซึ่งยังไม่มีหน้าใหม่เปลี่ยนแปลงเข้ามานะ เป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่วนเวียนที่จะมาใช้บริการจากคุณเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าก็ยังพอได้อยู่แหละ ก็ยังมีคนที่จะเข้ามาเสริมให้เรามีรายได้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง เอ่อ อุบัติเหตุมีไหมในที่นี้อุบัติเหตุไม่มีนะคะ เอ่อ คดีความก็ไม่มี แต่ว่าศัตรูลับๆ ศัตรูเปิดเผยละมีไหม ศัตรูเปิดเผยในที่นี้มองว่าไม่มีนะ นะคะ แต่ศัตรูลับๆมี นะคะ ศัตรูลับๆมีในที่นี้ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม ทำได้ด้วยนะ ศัตรูลับๆอ่ะ บอกเลยว่าจ้องโจมตีคุณอยู่ และเป็นคนที่เขาเรียกว่า อาฆาตแรง ใครถ้าคุณรู้ตัวว่าเรามีศัตรูและเป็นศัตรูลับๆที่เขาไม่แสดงตัวไม่แสดงตนเขาทำตัวนิ่งๆเฉยๆนะให้รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ฝังจิตฝังใจแล้วก็อาฆาตคุณรุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นเขารอจ้องโจมตีคุณอยู่นะคะคุณพลาดเมื่อไหร่คุณโดนอย่างหนักแน่นอนเพราะคนนี้ไม่มีคำว่าหลุดจากคุณไปง่ายๆเกาะไม่ปล่อยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตัวอย่าทำอะไรผิดพลาดให้เขาอะจ้องโจมตีคุณได้ก็แล้วกันสำหรับชาวราศีกรกฎเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระวังตัวก็คือการที่มีอีโก้สูงเกินไปนะคะการที่ไม่ยอมคนการที่พูดจาแรงแล้วพูดจาบางทีพูดจาแรงไปแบบไม่รู้ตัวมันจะส่งผลทำให้ ความมีเสน่ห์ของคุณการที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามายุ่งหรือเข้ามาช่วยเพราะว่าการที่ได้รับความช่วยเหลือของคุณเนี่ยเป็นรับการช่วยเหลือแบบไม่แน่นอนยังไม่ที่ยังไม่มั่นคงเลยทีเดียวนะคะอาจจะช่วยเป็นบางช่วงบางตอนแต่ถ้าคุณมีอีโก้สูงอีโก้แรงเกินไปแล้วไปปะทะไปชนกับคนบ่อยๆผู้ใหญ่เขาก็จะต้องถอยเพราะเขาก็จะต้องระวังตัวเขาด้วยว่าถ้าเขาช่วยเหลือคุณมันก็จะกลายเป็นว่าคนนู้นคนนี้ก็จะว่าเขาได้เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราอยากได้รับการช่วยเหลือเราก็จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าให้หัดนิ่งหัดเฉยให้เป็นถ้านิ่งเฉยไม่เป็นคุณก็อาจที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎแล้วนะคะก็ถือว่ามันก็ยังมีส่วนดีเยอะกว่าส่วนเสียนะชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะข้ามผ่านในสิ่งที่ ไม่ดีไปให้ได้แล้วก็สิ่งที่ดีๆก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎแล้วค่ะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ